สาวก็คงถูกแพ้คนใดมีเมียเก่งแข่ง คู่แข่งเขาจึงได้แย่งเอาไปกินเขานั่งรถเก๋งไอเรามันนุ่งกางเกงขาดควักทีละบาทสองบาทนั่งรถเมล์เดินดี จับตัว ตีตราจอง รักน้องขอจองได้ไหม ขอจับจองหัวใจ ป้องกันไว้อย่าแลลมเย็น แหวนเพชรมันแพงเหลือเกิน ไว้ให้ พี่มีเงิน พี่จะเดินหาซื้อมาให้ แหวนทองสวมก่อนสวมใหญ่ ถ้าร้อยเมื่อไรซื้อให้ใหม่แหวนเพชร
อายคน เออ รู้แล้ว
อยากเป็นแฟนเอาไว้นอน แนบหนุน ในใจขวัญอ่อนคลายร้อนหนาวร้อนเป็นสุข
ครับ สำหรับกับข้าวนะครับเนาะ
รักยิ้มรักยิ้มกระตุ้น
ที่พ่อแม่พี่น้องศรัทธาบ้านชัยมงคลนะครับ
รักยิ้มด้วยแก้มบุญ
เอามาร่วมกันเนาะก็เอา
น้ำร้อนก็ไหล
กับข้าวลงทานมาประเคนแล้วก็ห้าปอนด์เพื่อเรียบร้อยนะครับ
โป
แล้วก็
แป้นสองล้อนฉันรักคนมีแฟน
ป้าพรตามมาทยาศัยนะครับ
อยากเป็นแฟนเอาไว้นอน แนบหนุนในใจขวัญอ่อน ได้คลายร้อนหนาวร้อนเป็นสุข สุดยอดดนตรีสุดยอดพี่น้องจ๋า รีบมาเลยนะจ๊ะยินดีต้อนรับคุณนายเมืองกาญนะจ๊ะ ยามมาอยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอคิดถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปถูกมนต์คลังกลับมานอนละเมอเธอเสียจนจิตผวัง ว่าเรารวมรักกัน อยู่ที่แดนแคว้นแห่งเวียดนาม หากได้เธอมาเคียงร่วมหมอนนอนเตียงพี่คงสุขโข ถึงพี่จะหัวโต พร้อมโสพอน้องพี่ก็ไม่หวั่นไหว วันทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องพลัดพรากจากพี่ไป ขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ ถึงพี่จะหัวโต พร้อมโส